ทำเอาแฟนคลับมารอตั้งแต่เช้ามืดเลยเป็นไงบ้างความรู้สึกเราแบบมันแฟนคลับเขาอยากจะเจอเรามากแล้วเขามารอกันแบบตั้งแต่เช้าเลยอะไร
ดีใจเนาะ
ดีใจดีใจเพราะว่า
แล้วก็แบบรู้สึกว่าแบบ ครับผม
มันเหมือนจริงๆเราไม่ได้เจอกันแบบเนี้ยนานมากๆเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนแต่ละคนแบบบางคนอย่างเงี้ยเราเคยเจอเมื่อแบบตอนนั้นเขามาวันนี้เขาก็มาอีกเราก็เหมือนกับว่าดีใจที่เฮ้ยดีใจที่บรรยากาศเก่าๆเรามีโอกาสได้มาเจอกันมีโอกาสได้มาเหมือนมอบความสุขด้วยกันแบบนี้อีกอะไรเงี้ยครับแบบ happy มากครับ
สร้างบรรยากาศสกายวอล์กแตกไปเลยเนาะ
ก็ที่จริงก็ดีใจดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวแฟนๆทุกคนด้วยที่แบบ support เรามากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงกันตื้นตันตื้นตันที่แบบแฟนๆแบบ มาอยู่ด้วยกันตรงนี้
วันรับปริญญาของฝันของเรา
ครับ
เป็นไงทำไมถึงมอบสร้อยให้พีพี
อ้าว โพสสร้อยให้เหรอ โพสสร้อยให้เหรอ โพสสร้อยให้เหรอ
สร้อย
อา
ของใจของใจของใจ
เออ
ก็ ก็จริงๆเรารู้สึกว่าหมายถึงว่า วันรับปริญญาเขาเหมือนว่ารับปริญญาครั้งเดียวอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเราเคยคุยกันตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่เข้ามหาลัยอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเราแบบรอดูวันที่เขาเหมือนกับว่า
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จใส่ชุดครุยอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนพอวันที่เขาแบบทำสำเร็จแล้วเราก็แบบดีใจอะไรเงี้ยดีใจแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะ ทำให้เป็นทำให้ดีที่สุดสำหรับเขาอะไร
ทำไมถึงเลือกเป็นสร้อยล่ะคะ
ก็ เขาชอบเขาชอบเขาจะชอบ
เธอรู้เหรอ
เออ
ฮะ
เออ
เราถามแทนพี่
ไม่ชอบเหรอ
ฮะ
แล้วรู้ได้ยังไงว่าเขาถึงชอบรุ่นนี้
เรารู้ได้ไงว่าพี่เป็นคนชอบสร้อย
ก็เขาจะชอบแซวเกี่ยวกับแบบเฮ้ยซื้อแหวนซื้อสร้อยอะไรแบบมีเพชรอะไรของเขาอะไรเงี้ย
เราก็ต้องมีการหินกันบ้างว่าแบบว่าเอ้ยเนี้ยมีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อันนี้มีแล้วอะไรเงี้ยก็จะแบบมีพี่ๆคอยช่วยเช็กว่าเฮ้ยอันนี้เขาจะชอบไหมอันนี้เขาแบบมีหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ไปแอบสืบมานานไหมว่าเขาอะไรแบบไหนที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่
ก็จริงๆก็คิดมาเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ดูในเน็ตอะไรเงี้ยครับว่าเฮ้ยตัวไหนดีอันไหนแบบสวยแล้วก็เหมือนกับว่าโทรไปบอกเขาก่อนแล้วก็ค่อยเข้าไปดูอะไรเงี้ยครับ
มันมีความพิเศษยังไงสร้อยเส้นนี้บิวกิ้น
ก็มันเป็นสร้อยที่เป็นแหวนสองวง
อ่า
คล้องกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ชอบใช่ไหมเขาชอบไหม sense มันบอกครับ sense มันบอก
มันสามารถสลักข้อความอะไรไว้ด้วยไหมที่แบบ
จริงๆสักไว้ที่กล่องครับสลักไว้ที่กล่องว่า พีพี กฤษฏ์ พีพี กฤษฏ์ใช่ จริงๆจะเขียนว่า พีพี กฤษฏ์ graduation แต่ว่ามันยาวไปครับ
เหมือนรุ่นนั้นน่ะมันแหวนมันเล็กไงครับผมแต่ถ้าเป็นแหวนอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะสลักได้ครับ
เป็นยังไงคะคนรับพอรู้ว่าแบบเอ้ยเปิดมาเราได้เป็นสร้อยเส้นนี้
ที่จริงเรื่องของพี่ว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรเลยพี่รู้สึกแค่ว่าเขามาร่วมแสดงความยินดีกับเราเราก็ดีใจแล้วด้วยของก็ถือเป็น extra ละกันที่แบบเขาให้มาแต่เราก็เขาก็จะถูกใจเราอยู่แล้วครับ
เป็นไงพี่ก็คือพอเห็นความสำเร็จของเขาเหมือนเราเจอกันแต่สมัยมัธยมเนอะจนมาวันหนึ่งเราเดินทางมาด้วยกันได้จนทุกอย่างเขาประสบความสำเร็จในทุกๆด้านทั้งเรื่องการเรียนทั้งเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจแหละครับเพราะว่า อย่างเรื่องเรียนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเราเคยคุยกันตั้งแต่เราแบบยังไม่ได้เข้ามาทำงานตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่แบบยังไม่ได้ถ่ายรักสุดใจยังไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเราเห็นเขา เข้าเรียนเขาเข้ามหาลัยจนเขาเข้าไปเรียนแล้วเขาเหมือนกับว่าเคยมาบ่นกับเราว่าเฮ้ย เขาเหนื่อยเขามีปัญหาอะไรเงี้ยเราก็บอกเฮ้ยเราก็ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็สู้เขาก็สู้ครับ
ก็จะมีช่วงที่แบบ เรารู้สึกว่าแบบเออหรือว่าแบบทำไมมันเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยแบบบางตัวเราอาจจะไม่ถนัดเรียนวิชานั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ที่จริงตอนสอบเข้ามหาลัยเขาเป็นคนติวให้พี่
จนแบบพอเราเห็นเขาแบบประสบความสำเร็จแล้ว เห็นคนแบบรักเขาเยอะๆเห็นคนแบบมาแสดงความยินดีกับเขาเยอะเรา ก็ดีใจมากครับดีใจมาก
เขาเคยช่วยเราเรื่องเรียนบ้างไหมพีพีมันได้ไปครับ
ก็ ช่วยเสมอครับผมบิวกิ้นเขาก็ช่วยเสมอแบบ เวลาแบบบางวิชาเราไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยอย่างวิชาพวก บัญชีพวกแบบ accounting อะไรอย่างเงี้ยที่พี่ไม่ถนัดพี่ก็จะให้เขามาดูช่วยดูเพราะว่าเขาเรียนบัญชีอยู่แล้วครับ
เรื่องงานบ้าง
ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยเพราะว่าจริงๆแล้วเขาจะเรียนโตกว่าผมปีหนึ่งอะไรเงี้ยบางอันที่เขาเรียนผมก็ยังเหมือนกับว่ายังไม่
อ่า
ยังไม่ได้เรียน
เรียนไม่ถึงอะไรเงี้ยก็หาครูอะไรอย่างงี้มากกว่า มีพันดาวมาแล้ว
เรื่องผลงานนิดนึงมีเขาได้เปิดตัวบนเวทีแล้วว่าจะมีงานเพลงด้วยกัน
ก็ใช่ครับจริงๆเดี๋ยวเราจะมีเป็น Music Marketing ของเราสองคนกับทางเลสแล้วก็จะมีเป็นศิลปินอีก
กับเลส อีกกลุ่มหนึ่ง
unit หนึ่งแล้วกันอีก unit หนึ่งมาร่วมแจม
อืม
ในทำโปรเจกต์นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันนี้จะได้เห็นเมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็น่าจะประมาณเดือนหน้าหรือเดือนนี้เดือนหน้าเลยครับไม่เกินเดือน2เดือนเนี้ยครับน่าจะได้เห็น
ไม่ ครับผมไทม์ไลน์ชัวร์ๆเดี๋ยวเราติดตามในเพจของ Lay's Thailand ก็ได้
อ่ะถามถึงแฟนคลับบ้างเห็นตอนนี้มีแท่งไฟด้วย
ใช่ครับ
ครับ ก็ยังซื้อกันอยู่ได้นี่ครับใช่ไหมยังซื้ออะไร
อ่า
ที่จริงขายอยู่ในเว็บไซต์ของทางนาดาวบางกอกครับผมเราไปติดตามรายละเอียดได้ที่ทางนาดาวบางกอกได้เลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เราช่วยออกแบบมาแท่งไฟนี้
ก็จริงๆพี่ทางพี่ๆผู้ใหญ่เขาก็ให้โอกาสเราได้เหมือนกับว่า ใส่ความเป็นตัวตนเราลงไปในแท่งไฟอะไรเงี้ยว่า ภาพความเป็นศิลปินของเรามันเป็นแบบไหนแล้วก็ตัว จ๋าใช่ครับ2อันนี้แบบ
อันซ้ายจะของบิวกิ้นนะขวา
ใช่ตัวตนของเราเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยบอกว่าจริงๆแท่งไฟอันเนี้ย ดีไซน์แล้วก็ผลิตชิปมาจากเกาหลีด้วยครับ 100% เป็นเหมือนกับว่าเป็นทีมที่ทำให้กับ ศิลปินหลายๆท่านในเกาหลีด้วยเลย
ในเกาหลีครับ
วันนี้ก็มีคนมาโบกกัน
ใช
บ้าง่แล้ว
ดีใจมากครับ
ใช่
อ่ะ โอเคเขาได้เราแล้ว
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่หนุ่มขอบคุณนะครับ